ลูกชายพระเอกดังหล่อได้พ่อค่ะ ยอมเลยละค่ะสำหรับหนุ่มคนนี้เป็นพระเอกตลอดกาลอีกหนึ่งคน หนุ่มอ้ำอภิชาตินั่นเองค่ะ เขานั้นแต่งงานกับนักร้องสาวอย่างคุณนัทมีเลีย เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แต่งงานกันนานมากๆค่ะ ยังไม่มีทายาทคู่นี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีทายาทแก่ก็ใช่ว่าจะไม่มีความสุขนะคะ ชีวิตเขาดูลงเอยและมีความสุขที่สุดไปเลยค่ะ สาวนัทและหนุ่มอ้ำก็มีลูกบุญธรรมค่ะ หลายคนคงจะได้เห็นกันมาบ้างสำหรับลูกบุญธรรมเขาก็คือน้องฟ้าโปรด และหลายท่านนั้นอาจจะไม่ทราบมาก่อนว่าเขามีลูกบุญธรรมเป็นผู้ชายอีกคนนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในวัยที่น่ารัก น่าเอ็นดูมากๆค่ะ คือน้องฟินิกซ์ล่าสุดหนุ่มอ้ำก็ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องพร้อมแคปชั่นเด็กน้อยหอยสัง ต้องบอกว่าเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วแหละค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ